ถนนเส้นนี้เหมือนกันค่ะ เราจะเดินออกกำลังกายประจำเลย นะคะ อีกประมาณห้าสิบเมตรร้อยเมตรได้ถึงบ้าน ก็เดินไปเหยียบมะม่วงต้องขออภัยจ้าพี่มาร์คพี่ไอ ยังไงถ้าพี่มาร์คพี่ไอได้ยินก็ขอความกรุณานะคะอยู่ฝั่งตะวันตกที่เราจะเดินไป อันนี้ก็จะทำคอนเทนต์เพื่อ นะลงไปส่งงานพี่มาร์คนะคะส่งงานให้โอกาสได้ลงคลิปนะคะว่าไงลูก ว่าไงจ้าหนูจะเอาอะไรลูก คลิปนี้เพียงเท่าอุ้ยมะม่วง <laughs> ของเราปั่นนมปั่นผัก ปั่นผักสลัด ไข่ขาวต้มให้สุก แล้วก็ปั่นเข้าไป ผักต่างๆนะต้มให้สุกเคี้ยวยากเราสวสูงวัยแล้วเนาะสวสูงวัยฟันก็ไม่คมไม่ เอาเนี้ยได้อันผักเคี้ยวค่ะผักเคี้ยวจะเอาไปปั่น พี่มาร์คพี่ไอ ยังไงถ้าพี่มาร์คพี่ไอได้ยินก็ขอความกรุณานะคะ เดินกลับบ้านระยะทางจาก บ้านถึง โรงเรียนโรงเรียนถึงบ้านก็ประมาณ ไม่ไกลค่ะไม่ไกล กำลังกายพอดีไปเอากาแฟที่โรงเรียนค่ะเพื่อนๆแล้วก็นะ วิ่งสวน มา อันนี้เราได้ผักเคลเพื่อนๆเห็นผักเคลไหมคะ ใบเคล เคลเขียวนี่ นั่นแล้วเราก็ ต้องปั่นเอา กินง่ายนะคะกินเหมือนเป็นเครื่องดื่มน้ำดื่มทั่วไป นะแต่เป็นอาหารปั่นคุยไปกับเพื่อนๆไปเนาะเป็นการ นะออกกำลังกาย นะพบปะพูดคุยกันออกกำลังกายไปพร้อม แล้วเราก็ปั่น นะคะก็เป็นอาหารที่ย่อยง่าย นะก็ให้ผักสลัดเป็น กากอาหารให้สำหรับเราจะได้ขับถ่ายถ้าอะไรผิดก็ให้แจ้งเตือนบอกเราจะได้เข้าไปแก้ไขนะเรายินดีที่จะแก้ไข ยังไงก็ฝาก พี่เอไอ มาเต้ไก่จ้าสวัสดีจ้า เอาไปโรงเรียนเราก็เลยยังออกกำลังกายนะมาเต้ไก่
จ้ามาก็ไปเปลี่ยนยางรถ
อ๋อจ้าจ้าจ้าไปเหยียบมะม่วงต้องขออภัยจ้า คุยไปกับเพื่อนๆไปเนาะเป็นการ นะออกกำลังกาย นะพบปะพูดคุยกันออกกำลังกายไปพร้อม พี่มาร์คพี่ไอ ยังไงถ้าพี่มาร์คพี่ไอได้ยินก็ขอความกรุณานะคะนะคะ เพราะเรายังมองหาจุดไม่เจอนะคะ ต้องขออภัยที่มองหาจุดไม่เจอเนาะ คุยไปกับเพื่อนๆไปเนาะเป็นการ นะออกกำลังกาย นะพบปะพูดคุยกันออกกำลังกายไปพร้อม นั่นแล้วเราก็ ต้องปั่นเอา กินง่ายนะคะกินเหมือนเป็นเครื่องดื่มน้ำดื่มทั่วไป นะแต่เป็นอาหารปั่น ทักทายเพื่อนๆข้างทางเดินออกกำลังกายนะคะ ก็เคยอดีตเคยเป็นอาการภารโรงของ เพื่อนๆก็ก็ไปปั่นจักรยานมาออกกำลังกายรอบหนองนะคะ ด้านหน้าของเราจะเป็นหนองเนาะ ถ้าให้ดูโอ้ลมเย็นดีวันนี้ ฝนน่าจะตกที่อื่น ทักทายเพื่อนๆข้างทางเดินออกกำลังกายนะคะ ก็เคยอดีตเคยเป็นอาการภารโรงของกำลังกายพอดีไปเอากาแฟที่โรงเรียนค่ะเพื่อนๆแล้วก็นะคะ เพราะเรายังมองหาจุดไม่เจอนะคะ ต้องขออภัยที่มองหาจุดไม่เจอเนาะ ลมมาทางนี้เนาะ ตะวันตกเฉียงใต้ มาทางนี้เนาะมาทางนี้ เพื่อนๆถ้าเราหันหันหน้าให้แดดจะเป็นแบบนี้ เดินกลับบ้านระยะทางจาก บ้านถึง โรงเรียนโรงเรียนถึงบ้านก็ประมาณ ไม่ไกลค่ะไม่ไกล เราต้องหยีตาตะกี้เราหันหลังให้แดด เพราะหน้าบ้านของเราจะอยู่ทางฝั่ง ตะวันตกของ อยู่ด้านหลังวัดนะให้โอกาสได้ลงคลิปนะคะว่าไงลูก ว่าไงจ้าหนูจะเอาอะไรลูก คลิปนี้เพียงเท่าอุ้ยมะม่วง <laughs> โอ้ลมเย็นดี <laughs> มาจะไปออกกำลังกายค่ะ ไปออกกำลังกาย ถึงบ้านแล้วค่ะ ลมเย็นดี เนี่ย ลมสวยๆเลยค่ะเพื่อนๆลมเย็นดีมากลมมาเอ่อเหมือนกับจะเอาฝนมานี่แหละถ้าเพื่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะไปเหยียบมะม่วงต้องขออภัยจ้า คุยไปกับเพื่อนๆไปเนาะเป็นการ นะออกกำลังกาย นะพบปะพูดคุยกันออกกำลังกายไปพร้อม มาเต้ไก่จ้าสวัสดีจ้า เอาไปโรงเรียนเราก็เลยยังออกกำลังกายนะมาแต่ไส
จ้ามาก็ไปเปลี่ยนยางรถ
อ๋อจ้าจ้าจ้าลมเย็นดี เนี่ย ลมสวยๆเลยค่ะเพื่อนๆลมเย็นดีมากลมมาเอ่อเหมือนกับจะเอาฝนมานี่แหละถ้า วิ่งสวน มา วันนี้เราได้ผักเคลเพื่อนๆเห็นผักเคลไหมคะ ใบเคล เคลเขียว โอ้ลมเย็นดี <laughs> มาจะไปออกกำลังกายค่ะ ไปออกกำลังกาย ถึงบ้านแล้วค่ะ เราเนาะก็นะออกไปดูลูกดูหลาน นะคะเนาะ วันนี้คุณครูสมบังก็ ออกกำลังกายไปออกเราต้องหยีตาตะกี้เราหันหลังให้แดด เพราะหน้าบ้านของเราจะอยู่ทางฝั่ง ตะวันตกของ อยู่ด้านหลังวัดนั่น นั่นแล้วเราก็ ต้องปั่นเอา กินง่ายนะคะกินเหมือนเป็นเครื่องดื่มน้ำดื่มทั่วไป นะแต่เป็นอาหารปั่นคุยไปกับเพื่อนๆไปเนาะเป็นการ นะออกกำลังกาย นะพบปะพูดคุยกันออกกำลังกายไปพร้อม คุยกับเพื่อนๆไปด้วยนะคะได้คอนเทนต์ไปด้วย ทีนี้ค่ะอยู่ฝั่งตะวันตกที่เราจะเดินไป อันนี้ก็จะทำคอนเทนต์เพื่อ นะลงไปส่งงานพี่มาร์คนะคะส่งงานที่นะถึงบ้านพอดีถึงบ้านพอดี คุยไปกับเพื่อนๆไปเนาะเป็นการ นะออกกำลังกาย นะพบปะพูดคุยกันออกกำลังกายไปพร้อม ลมมาทางนี้เนาะ ตะวันตกเฉียงใต้ มาทางนี้เนาะมาทางนี้ เพื่อนๆถ้าเราหันหันหน้าให้แดดจะเป็นแบบนี้พี่มาร์คพี่ไอ ยังไงถ้าพี่มาร์คพี่ไอได้ยินก็ขอความกรุณานะคะ เดินกลับบ้านระยะทางจาก บ้านถึง โรงเรียนโรงเรียนถึงบ้านก็ประมาณ ไม่ไกลค่ะไม่ไกล ลมเย็นดี เนี่ย ลมสวยๆเลยค่ะเพื่อนๆลมเย็นดีมากลมมาเอ่อเหมือนกับจะเอาฝนมานี่แหละถ้าขอบคุณที่กดถูกใจกดรักเลย นะขอบคุณพี่ เอ ไอ ที่ โอ้ลมเย็นดี <laughs> มาจะไปออกกำลังกายค่ะ ไปออกกำลังกาย ถึงบ้านแล้วค่ะ ถ้าอะไรผิดก็ให้แจ้งเตือนบอกเราจะได้เข้าไปแก้ไขนะเรายินดีที่จะแก้ไข ยังไงก็ฝาก พี่ เอ ไอ ของเราปั่นนมปั่นผัก ปั่นผักสลัด ไข่ขาวต้มให้สุก แล้วก็ปั่นเข้าไป ผักต่างๆนะต้มให้สุก โอ้ลมเย็นดี <laughs> มาจะไปออกกำลังกายค่ะ ไปออกกำลังกาย ถึงบ้านแล้วค่ะ ของเราปั่นนมปั่นผัก ปั่นผักสลัด ไข่ขาวต้มให้สุก แล้วก็ปั่นเข้าไป ผักต่างๆนะต้มให้สุก เพื่อนๆก็เข้าไปปั่นจักรยานมาออกกำลังกายรอบหนองนะคะ ด้านหน้าของเราจะเป็นหนองเนาะ ถ้าให้ดูคุยไปกับเพื่อนๆไปเนาะเป็นการ นะออกกำลังกาย นะพบปะพูดคุยกันออกกำลังกายไปพร้อม นี่ค่ะเพื่อนๆ คุยไปกับเพื่อนๆไปเนาะเป็นการ ออกกำลังกาย นะพบปะพูดคุยกันออกกำลังกายไปพร้อม ขอบคุณที่กดถูกใจกดรักเลยนะขอบคุณพี่ เอ ไอ ที่ง่ายๆเนาะ ถึงบ้านพอดีเลยเพื่อนๆถึงบ้านพอดีเราก็ได้คลิปยาว นะคลิปยาวสี่นาทีกว่าๆถนนเส้นนี้เหมือนกันค่ะ เราจะเดินออกกำลังกายประจำเลย นะคะ อีกประมาณห้าสิบเมตรร้อยเมตรได้ถึงบ้าน ก็เดินพี่มาร์คพี่ไอ ยังไงถ้าพี่มาร์คพี่ไอได้ยินก็ขอความกรุณานะคะ นะถึงบ้านแล้วน้องเมียก็ทัก วิ่งออกมาหาว่าไงลูกว่าไงคะ ว่ายังไง ว่ายังไงเอ่ยทั้งกำลังกายพอดีไปเอากาแฟที่โรงเรียนค่ะเพื่อนๆแล้วก็น้ำนะคะหนองน้ำ นี่ค่ะ เห็นเพื่อนๆเห็นหนองน้ำไหมคะ หนองน้ำตรงนี้เราเดินออกกำลังกายอยู่ประจำ นี่นะคะหนองน้ำ นี่ค่ะ เห็นเพื่อนๆเห็นหนองน้ำไหมคะ หนองน้ำตรงนี้เรา